ครับสวัสดีครับผมนพนันท์เจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดีตอนนี้ก็มาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่หมู่บ้านเอื้อทร นะครับตอนนี้ก็กำลังที่จะฉีดเฉพาะ ทั้งหมู่บ้านแล้วก็พื้นที่สาธารณะ นะครับลานอาราบิกสนามเปตองลานกีฬาแล้วก็เครื่องออกกำลังกายเครื่องเด็กเล่นนะครับพื้นที่สาธารณะก่อนแล้วก็วันนี้นะฮะได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกชาญพวงเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีในการดูแลเรื่องน้ำยาโควิด สิบเก้า ที่จะ มาพ่นฉีดเพื่อเป็นการป้องกันโรคระบาด นะครับวันนี้ก็จะมาด้วยกับท่านรองนายกสกลวรรณวงแจ้งที่มาด้วยกันนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะฮะจากท่านดรวีศักดิ์ดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมในเรื่องของการสนับสนุนกำลังคนกำลังพลที่จะเข้ามาดำเนินการพ่นฉีดให้กับพี่น้องนะฮะเรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องที่ ตอนนี้เป็นปัญหาอย่างหนักและทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจจังหวัดปทุมธานีท่านนายกชาญพงเพชรอบตตำบลคลองสามท่านดรวีศักดิ์ดาท่านรองนายกนิพนธ์แก้วธรรมทุกภาคส่วนจะต้องช่วยกันนะครับและก็จะลงพื้นที่ ไปทุกๆหมู่บ้านทุกๆที่อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างก็ตามคิวตามวันเวลานะครับก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบ ตลอดนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ทุกท่านก็จะจะต้องดูแลตัวเองนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยงเวลาออกจากบ้านก็ใส่หน้ากากอนามัยแมสนะครับเป็นการป้องกันเบื้องต้นนะครับนี่คือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นทีมงานลุงชาญใจดีปทุมธานีนะครับแล้วก็คอยพบกับกิจกรรมดีๆต่อไปนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาฉีดโควิดมาฉีดโควิด
เอาน้ำยาจากลุงชาญมาฉีดให้นะจ๊ะ ฉีดก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่ตี๋เอามาให้เพิ่มนะคะ